สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังปูเป้นะครับ สวัสดียามเช้านะครับผม หลังปีใหม่นะครับ มาอัปเดตอาการนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ 6 โมงเช้านะครับหลวงพ่อก็ไปบิณฑบาตแล้วนะครับ เหตุการณ์ปกตินะครับผม วันที่ 2 วันที่ 3 ก็เงียบเหมือนเดิมครับ คนเริ่มทยอยกลับกรุงเทพไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็อยู่ที่วัดนะครับ ปูเป้นอนสบายมากครับเมื่อคืนไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ กินต้นกล้วยนะครับ ก็เก็บขยะแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สะอาดมากเลยนะครับ ดินก็ไม่เล่นนะครับ เพราะว่าเป็นหินนะครับ ตรงนี้บริเวณที่ยืนนะครับ จะมีรูปปั้นนะครับ รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนะครับ 2 องค์นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพิ่งปั้นเสร็จนะครับ ช่วงเช้าๆก็ตื่นมาเก็บเต็นท์เก็บอะไรครับ เก็บของขึ้นรถนะครับผมเตรียมตัวเดินทัวร์นะครับ ตามหมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับ เหตุการณ์ปกติชีวิตประจำวันนะครับ หนาวบ่ปูเป๊ะเรียนยังนะอ๋อสวัสดีแม่ๆด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมได้ลงคลิปไปหลายวันเลยนะครับ หลังจากปีใหม่มาครับ คนก็ไม่ค่อยมีนะครับในบ้านเงียบครับ มีแต่คนกินเหล้ากินอะไรกันนะครับ คนไม่ค่อยเยอะเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ รู้สึกว่าจะเงียบมาก <laughs> วันที่ 1ก็เงียบแล้วนะครับ พอเขาดาวเสร็จคนก็เริ่มกลับกันหมดแล้วนะครับ เราก็จะเดินทัวร์ตามปกตินะครับ ทุกๆวันนะครับผมบรรยากาศช่วงเช้านี้ดีมากนะครับ เย็นสดชื่นมากเลยนะครับ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ 2-3 วันมานะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีแดดนะครับ ตอนกลางวัน เมฆครึ้มเลยนะครับ เหมือนจะฝนตกนะครับ แต่ก็ไม่ตกนะครับ นี่เมื่อวานนะครับ ที่ตกมาลินๆนะครับ แต่ก็ไม่เปียกนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ทีมงานปูเป้ของเรานะครับ ก็จะ ไปที่ไหนต่อก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม ปีใหม่แล้วก็ให้มันหมานเด้อปูเป้ เป็นกำลังใจด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับแม่ๆครับผม สวัสดีครับ